ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน
ค่ะชื่อนลิชาพรแก้วบริสุทธิ์นะคะชื่อเล่นชื่ออ้อยน้ำหนักเนี่ยพอพออายุมากขึ้นนะคะจริงๆมันก็มามันเริ่มตั้งแต่แบบมันเริ่มมาเรื่อยๆจนจนจน มามากสุดๆเอาคือน้ำหนักก็คือมาเจ็ดสิบสี่กิโลซึ่งไม่เคยเลยไม่เคยเป็นขนาดนี้เลยด้วยด้วยความที่ว่าพออายุมากขึ้นระบบเผาผลาญอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ทำงานนะคะแล้วก็เราก็การออกกำลังกายเราก็แบบไม่มีไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ ทานทานเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่ามันมันมันอยู่กับเราหมดอะแล้วมันก็อ้วนอ้วนทุกสัดส่วนเลยโดยเฉพาะแบบเป็นคนโครงร่างใหญ่ใช่ไหมฮะมันก็จะออกตามสะโพกตามหน้าท้องตามต้นขาแบบมีปัญหามากก็อันนี้ก็ที่ที่แรกนะจะไม่เชื่อหรอกผลิตภัณฑ์พวกอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าแบบมันมีกันเกลออะแต่น้องสาวเขาแนะนำเขาจะไปศรัทธาอาจารย์ด้าน อีกด้านหนึ่งด้านสุขภาพแล้วพอดีว่าอาจารย์ท่านนี้เขา ท่านมาทำตัวนี้เราเกิดความศรัทธาในตัวนั้นอยู่แล้วเรื่องสุขภาพปัญหาสุขภาพใช่ไหมคะ แล้วพอเรามั่นใจปุ๊บเราก็ลองพอลองแล้วมันได้ผลได้ผลทีแรกก็ยังไม่แบบไม่มั่นใจกลัวว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็คล้ายๆผลิตภัณฑ์ที่เคยใช้ใช่ไหมคะ แต่ไม่ค่ะมันอยู่ที่ว่าแบบเราก็ร่วมด้วยช่วยกันด้วยผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่เราทานเนี่ยถ้ามันก็คงไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะว่า ไม่มีปาฏิหาริย์ที่ขนาดว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราบอกว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วเราก็ เราก็ลดเราต้องร่วมด้วยช่วยกันเรารู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยคือเราศรัทธาอาจารย์เราก็ร่วมด้วยวิธีไหนล่ะคะที่ที่เราจะช่วยได้ก็คือว่าคือตราบใดเท่าที่คุณทานเกิน เมื่อไหร่คุณก็ต้องกลับมาอีกวันยังค่ำใช่ไหมคะพวกไขมันพวกความอ้วน เราก็แบบว่ารู้จักทานให้เป็นทานทุกเวลาทานทุกมื้อไม่ไม่ได้ใช่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนใช้วิธีโดยที่ว่า อดอาหารผิดวิธีมากเลยอดอาหาร โหยมากโหยแล้วก็โทรมแต่อันนี้ไม่โทรมเลยมีแต่แบบไปไหนก็มีแต่คนทักอะ ทักว่าแบบทางที่ดีขึ้นมากๆคือตัวเองเป็นคนแบบคือทรุดโทรมมากเลยตอนที่อ้วนนะคะแล้วพอเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาทานของอาจารย์แล้วมันดีขึ้นตามลำดับตามลำดับนะคะ มีแต่คนทักไม่ว่าใครทักแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออะ
อะไรที่เปลี่ยนบ้างสุขภาพ
เปลี่ยนสุขภาพดีขึ้นชัวร์เลยค่ะทุกอย่างไขเออตัวสุขภาพเนี่ย ผลตรวจนี่แบบ เป็นดีหมดทุกอย่างดีขั้นแบบ คือดีเลยนะคะไม่ใช่ว่าเออเกือบจะโลแล้วไม่ใช่ดีเลยค่ะพอได้ได้ได้สุขภาพแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับความ firm อะไรเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนเหมือน พอเราได้ตรงนี้มามันเหมือนทำให้เราก็ลด วัยนะคะทำให้แบบเหมือนเราสาวขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะคนก็แบบโอ้เราก็มีกำลังใจแล้วอยากจะแต่งตัวแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่แต่งตัวแล้วไม่เข้าสังคม คือชอบมากอ่ะคือคือปลื้มมากกับกับกับอ่าไอ้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ของตัวเองเนี่ยคือคือใช้มาเยอะแล้วไม่เคยอย่างนี้ มีจะหลุดเฟรมก็คือว่าพอใช้ไปผลิตภัณฑ์อื่นเนี่ยใช้ไปแล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะกลับ กลับแล้วก็แบบมันมันมันเหมือนยิ่งแย่กว่าเดิมอ่ะ เหมือนเราไม่ทานอะไรซะดีกว่าเราคงไม่ถึงขนาดนั้น นี่พอเราทานแล้วกลายเป็น มันดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ไม่มีโทรมไม่มีโหยไม่มีอะไรทั้งสิ้น ถึงบอกว่าอาจารย์ ต้องต้องชื่นชมอาจารย์มากเลยนะแบบผลิตภัณฑ์ท่านเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะคะเป็นปลอดภัยที่แบบแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ของของคนไทยด้วยซึ่ง คนทั่วไปเนาะ ไม่เคยนิยมของคนไทยก็แปลกใจเหมือนกันนะแต่เราเนี่ยพอได้ยินคนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเออเราก็ปลื้มสิเราปลื้มอยากจะดูซิมันเป็นยังไง แล้วก็ดูว่าท่านมีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วท่านคงไม่มาที่จะทำอะไรแบบ ใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจมากๆตอนนี้ก็แนะนำคือหมายถึงว่าใครถามเนี่ยก็ตอบได้เต็มปากเลยแบบว่าเต็มที่เลยว่าผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ตัวนี้ดีมาก
Gold Shape Secret of Magic นวัตกรรมความเพรียวมหัศจรรย์